จักเถื่อตีนสิฮักอยู่บักไก่นี่
มา
ป่นกะปูพี่น้องอองกระปู
จำดองปูไว้ไว้
ตำหมักถั่ว ปิ้งสินแห้ง มาพี่น้องมา
มาว่า อ๋อดองปูงามเลย้
สบายดีเด อพ่อแม่พี่น้องสบายดียาม
ฮะ
เช้าๆกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
จำดองปูแล้วก่อน
ป่นกระปู ตำหมักถั่วจำอองกระปู
อืมอร่อย
มาพี่น้องมาหมดจอมากินนำกัน
สบายดีพี่น้อง
มามากินข้าวแล้วพ้องเฮียน
ไม่
ลูกแม่
ไม่
ลูกลูกออกจากนี่อย่ามาเล่นบ่นอนนี่บ่อยากไหวอีกกินข้าวแล้วแล้วก็สิไปนี่ มาจำอองกระปูนี่มาไว้อีแม่ให้ข้ามข่าวให้เอาไว้ สบายดี มาเด้อพี่น้องเด้อ มาไว้อีแม่ให้ข้ามข่าวให้เอาไว้คนเก่ง บ่เก่งสำไอ้กรสำน้าเดียวนี่นะไอ้กรมันเก่งนะมันกินข้าว
เออเร็ว
ญานี่มีแต่กระปูมันมันนี่มาไว้ลูก
มันมันไม่กิน
มาไว้ลูกหลานคนเก่งมาไว้ แม่สิรับตาไว้ รับตา
ไม่จะป่าไว้ดู ไม่จะป่าไว้
อืมอืมอืม
จับป่าไว้อีกเด้อ
อืม
จับป่าไว้จับป่า
สบายดีปะลุงกันลูก
เราเก็บไว้จับป่าไว้
เออสบายดีปะลุงก่อนอีแม่ยังสิรับตาไว้ สบายดีป้าลุงว่าวน้ำ
อันนี้ปลาลุงจับป่าไว้
เออ อืมอืมอืม
เฮ้ย
วาย อ่ะนั่งกินลูกนั่งกิน
มันจะมาเอาเลย
เสียหลาบ่
อ่านไหมลองทำ
เอาหิมะกินข้าวหิมะกินข้าว
มันหอมมันคักแล้ว
เห็นงานอยู่มั้ย
อืม
เมื่อได้อีกบัดนี้
จัก เห็นแล้วมันแล้วแหละยังแต่ แทงน้ำ
กระแทงน้ำแล้วเมื่อได้สิพากันเห็ดอีก น้ำผัดเกี่ยวขาวเกี่ยวน้ำ
แต่กี่เห็ดบ่อได้
อีลอยมาพอมากินข้าวไว้ไว้
เราจะเสือขาวไว้นะ
มากินข้าวไว้อร่อยสิปองเฮียนปลาน่ะ
ช่องเบิ้ง ช่องเบิ้งเนี่ย
เอาไว้ไว้ไว้อร่อยสิปองเฮียนปลา
เห็นไหม
แล้ว
อ่ะมาไหม
คือบ่ขี่ลงมาเนาะ
โอ้ยใช้หัวใช้อันคงเจาะลง
คงเจอกกระย่ออ๋อ
มันก็เจาะรถมันไหว
เฮ้ยอันนี้ทำด้วย นี่ไม่ไม่ทำกู
ทำหรือ
โอ้
อุ้ย ใครมาวะ
โอ้ย
มาแล้ว
ให้เราด้วยน้ำ
เลย
มากินข้าวไว้ไว้ลูก เอื้อยสิปองเฮียนปลานะ
นาทีไปดู
โม้มาเลย โอเค
อยากจะไป ไม่ชอบ
น้องห้ามสิไป
ไม่ให้บอก
เงียนไก่
น้ำสิปองเฮียนน่ะอร่อยบ่ เราต้องหันไปน้ำเดินมากินข้าว
กูไปเอาทงกลปูมาให้ลอย
มาหิวไปหาเอื้อยเนี่ย
มึงกินข้าวเช้ากับหยัง
กินข้าวเช้าทอดไข่กิน
แล้วดูกูให้หน่อยเยอะ
อืม
ยังก็
ลงเสือให้หน่อย
อืม มือจะขาวให้หน่อย
บ่บ่บ่ต้องมันเอาเลยเมื่อรถ
ไปกินข้าว
มากินข้าวซะก่อนไอ้ร้อยสิเมื่อกินข้าวคือกัน
อ้าว กูกูสิเกลือมาจู
ไม่ดู
คนสิเกลือมาคนจะสิไปแหละ ป้าป้า
ขึ้นมาขึ้นมา
น้ำแค่ใจทัวหนาว
เออบัดกินขันแรกอย่างใจเสือฮาวนะมันสิเปื้อน
ไอ้ร้อยก็สิเมื่อกินข้าว
ลอยมันสิเมื่อกินข้าวมันพันได้ใส่เสือฮาว
ใช่แย่
มามามาสิไปเกลือมานี่
ไม่
ไปหิวเอาขู่ขาวมาให้แม่แน่
ขึ้นมาหิวมาขู่ข้าวให้มันใหญ่เนี่ยไว้ลูกไว้ไว้ มันเล่นน่ะ มันจ้ามงุมอยู่น่ะ
ดอกบัวเววเวว
เสือไปไปตัวแหลกมันก็แหลกแหลกไปแล้วก็ เจ้าพันเมื่อหน้าพระหัวแล้วก็แหลกขึ้นมา
อยากตบตูไหน
อืมเรียนมาแต่ไส
ไผพาเว้าไผพาเว้า
ฮะ ในคู่ผ้าเว้าแน่น่ะบ่ในคู่ผ้าเว้าข่อยเจ้า
แม่ตบปากได้
เออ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  เสือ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  นอนเงื่อนเลยเด้ก็มันก็บ่หลายตัวเนี่ย มันหลายตัวเนี่ยมันเขากินบ่ได้เสือ
แล้วว่าอีมีน่ะ
มาบ่พ่อหมู่ก็บ่เฮา คนก็มันบ่ได้กูบ่ได้เละแล้วมาสองตัวมันเฮาเก่ง แบ่งมันไว้เฮา มันบ่ดื้อเกิน กินข้าวจ้าบ่เชื่อนั่นเฒ่าเลย ทีนี้ก็แต่อยู่หลายโตคือว่าเป็นบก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  เนี่ยไปหาแต่หกมันบ่ จังนี่บ่
หาโต๊ะมันกับบริจอยเลย
อืมของแม่มันสุกอยู่เนาะ
มันเคยลุยมันก็
อย่าไปเล่นเปื้อนเด้อ เอาน้อยแม่นุ่งเสื้อผ้าให้
เดี๋ยวไปไล่มันเป็ดให้มันกินลูกมันได้นั่นเป็ดแม่มันถ่ายคนแล้วเป็ดแม่คนจะถ่ายคน ถ่ายคนแล้วคนเงาเลยจ้ะ
ไปนะแม่ไปเลี้ยงอีโบนะแม่ดำนะ